พลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่สามในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสามลงพื้นที่วัดบึงเฒ่าบ้านบึงเฒ่าหมู่ห้าตำบลหนองโสนอำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรติดตามการดำเนินงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสามที่ร่วมกับจังหวัดพิจิตรส่งเสริมให้ชาวบ้านบ้านบึงเฒ่าผลิตพืชสมุนไพรฟ้าทลายโจรไว้ใช้เองเพื่อช่วยป้องกันยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ถือว่าเป็นตัวอย่างนำร่องในการพึ่งพาตนเองและสร้างชุมชนเข้มแข็งในการป้องกันโรคโดยใช้วัดบึงเฒ่าเป็นศูนย์กลางซึ่งแม่ทัพภาคที่สามได้ถวายเครื่องอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์และเครื่องผลิตยาฟ้าทลายโจรให้แก่พระครูพิพิธจารุธรรมเจ้าอาวาสวัดบึงเฒ่าด้วยทางนี้นะคะเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกที่สี่ที่พบมีผู้ป่วยสีเขียวหรือผู้ที่ไม่มีอาการจำนวนมากต้องเข้ารับการรักษาในศูนย์พักคอยชุมชนและมีการใช้สมุนไพรฟ้าทลายโจรเป็นทางเลือกในการรักษาค่ะ